ว้าวไม่ได้มานานครับแถวนี้ เส้นนี้คือเกษตรนวมินทร์นะครับสุดถนนของเกษตรนวมินทร์หน้าโตโยต้าชัยราชการครับเกษตรนวมินทร์ เส้นนี้คือวิ่งมาจากโน่นนะครับ งามวงวานแยกเกษตรเริ่มต้นมาเลย เรียกว่าเกษตรนวมินทร์ตัดใหม่นะครับ วิ่งมาก็จะสุดทางนี้เลยครับ ตรงไปก็จะชนกับวงแหวนตะวันออกนะครับ เส้นนี้ ตรงนี้จะเป็นบึงครับ บึงน้ำ สุดถนนของเกษตรนวมินทร์นะครับ ตรงนี้ก็เรียกว่าบึงนวมินทร์ครับมีร้านอาหารชื่อบึงบึงนวมินทร์ด้วย อยู่ ตรงนี้ก็จะมีศูนย์โตโยต้านะครับโตโยต้าชัยราชการ ก็จะมีบึงน้ำตรงนี้นะครับตอนนี้ไม่รู้มีปลาหรือเปล่า แต่ว่าก็มีคนมาตกปลากันอยู่นะครับ บึงน้ำครับบึงนวมินทร์ครับตรงนี้ จะมีเซียนเบ็ดมาตกปลากันแถวนี้ครับ ตรงออกไปสุดถนนก็จะชนกับวงแหวนตะวันออกนะครับ วงแหวนหมายเลขเก้า ก็บังคับเลี้ยวซ้ายขวาแค่นั้นเองครับ เลี้ยวขวาก็จะวิ่งเลาะไปแล้วก็ไปโผล่ออก อ่า เขต คันนายาวครับ เขตบึงกลุ่มมั้งไม่ใช่คันนายาวครับ อันนี้ก็จะมี บึงน้ำครับ เอามาชมวิว บึงนวมินทร์ครับตรงนี้ มีแต่ปลาชักเกอร์เยอะแถวนี้ บึงนวมินทร์ครับส่วนมากจะเป็นชักเกอร์นะครับขึ้นแถวนี้ ปลาอย่างอื่นไม่รู้มีหรือเปล่า ก็จะมีเซียนเบ็ดอยู่ครับส่วนมากก็จะเป็นร้านอาหารนะครับตรงนี้ สวัสดีครับทุกคนพามาชมวิวบึงนวมินทร์ครับสุดถนนเกษตรนวมินทร์ครับตรงนี้ วิ่งยาวมาจากโน่นนะครับ สี่แยกเกษตรตรงยาวมาเลย ก็จะผ่าน ตัดกับทางด่วนรามอินทรานะครับ วิ่งทะลุออกมาผ่านแยกรัชดารามอินทรา ผ่านแยกสุขาภิบาลนะครับก็จะวิ่งทะลุมาเนี่ยก็สุดตรงนี้แหละครับ วิ่งออกไปสุดถนนก็คือบังคับเลี้ยวซ้ายขวาแค่นั้นเองนะไปไหนต่อไม่ได้เพราะว่าเจอวงแหวนตะวันออกขวางอยู่ก็เลี้ยวซ้ายก็จะไปทางโน้นนะครับแฟชั่นไอแลนด์ รามอินทราครับถ้าเลี้ยวขวาก็ออก เขต บึงกุ่ม ก็ออกสวนสยามตรงโน้นนะครับ อันนี้คือสุดถนนของเกษตรนวมินทร์ครับผม บรรยากาศจะเป็นประมาณนี้ก็จะเป็นบึงน้ำเป็นร้านอาหารนะครับ นี่มีร้านอาหารบึงนวมินทร์ มี ศูนย์โตโยต้าใหญ่นะครับตรงนี้โตโยต้าชัยรัชการครับ สาขาเกษตรนวมินทร์อยู่ตรงสุดถนนนี้นะครับ ตรงบึงน้ำเนี่ยบึงนวมินทร์ เห็นริบๆทางโน้นก็คือโน่นนะครับแฟชั่นไอแลนด์รามอินทรา ส่วนมากก็จะเป็นร้านอาหารจะคึกคักก็คือตอนค่ำๆตอนกลางคืนนะครับเลยนี่ไปนิดนึงก็จะเป็นอ่าช็อกโกแลตวิวนะครับ ก็ขึ้นชื่อมากร้านอาหารช็อกโกแลตวิว ก็จะเป็นจุดที่คนมาเช็คอินมากินข้าวกันนะครับ ช็อกโกแลตวิวอันนี้มาโตโยต้าชัยราชการครับ พามาเดินวิวเดินชมวิว เกษตรนวมินทร์ บึงนวมินทร์นะครับโอเคครับผม